ครับสวัสดี พี่ๆน้องๆที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ที่อยู่เกาหลีครับ วันนี้จะพาพี่ๆน้องๆมากิน เมนู เส้นๆครับ เส้นเกาหลี แต่ว่าไม่ใช่ เส้นดำนะครับ แต่ว่าเป็นเส้นขาวแต่ว่าเป็น เส้นแห้งครับ มาม่าแห้งครับ พอดีนึกอยากกิน เส้นแห้งๆครับ ก็ลงไปซื้ออยู่มาด แล้วก็ไปเอามาตำกินครับ อยากกินเส้นๆ สักหน่อย ไม่ใช่เส้นดำนะครับอันนี้เป็นเส้นขาวแต่ว่าเครื่องปรุงมันสีแดงจี๊ดจ๊าดผมชอบกินครับอันนี้ ผมก็ใส่เนื้อหมู แล้วก็ใส่ไส้กรอก แล้วก็ใส่ผักคะน้าครับ นี่ครับ รสชาตินี่จี๊ดจ๊าดเผ็ดมากครับใครที่ชอบกินรสเผ็ดๆนะครับนี่ ผมแนะนำเลยครับนี่ครับเดี๋ยว นี่ครับนี่ครับ ทั้งที่อยู่ไทยแล้วก็ที่อยู่เกาหลีครับอันนี้นี่ครับ เผ็ดพอดีไม่ต้องปรุงอะไรเลยครับนี่ครับ แนะนำให้กินครับลองกินดูครับ ผมก็ใส่พวกไส้กรอกแล้วก็เนื้อหมูแล้วก็มีผักคะน้าอยู่ในตู้เย็นก็ใส่ผักคะน้าลงไปด้วยครับ นี่ครับ ผักคะน้าหดหมดแล้ว <laughs> นี่ครับเห็นไหมครับเขียวๆผักคะน้า แล้วก็มีแต่ผักเดิมๆเนี่ยนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวยัง ปลูกอะไรไม่ได้ก็กินแต่ผักคะน้า แล้วก็ ผักสลัดนะครับ ผักคะน้าก็ซื้อมา2 กรัมก็แพงอยู่ครับ 3,000 4,000 วอน ก็กินแต่พวกผักสลัดแล้วก็ ต้นหอม นั่นนะครับ ผักเดิมๆนี่แหละครับ แต่สักหน่อยหน้าร้อนก็จะได้ปลูกกินนะครับ มีพี่น้องอยู่ก็ไปแลกเปลี่ยนกันมากินนะครับ มากินกันครับ
เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย ใหม่การ์นิเย่ Color Naturals ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติ10เท่า สีผมดูสวย เด่นชัดติดทนถึง 10 สัปดาห์ ปิดผมขาวถึง 100%ปราศจากแอมโมเนีย จากการ์นิเย่ Color Naturals
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยครับเนี่ย รสชาติพอดี สำหรับใครที่ชอบเส้นแห้งๆ ลวกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปพอดีเลยครับ
ค่ะ
คือทิศสมปองเช้าวันนี้อัดคลิป เป็นการอัดคลิปบอกขออำลาบทบาทพิธีกร จากรายการต่างๆของค่ายทีวีพู ของเจ๊ติ๋มทีวีพู
ค่ะ
มีรายการถึงไหนถึงกัน รายการมาหาพาสนุก รายการโทรติดทิศตอบนี่นะฮะ ทางสถานีโทรทัศน์ก็มีทางทีวีพูลออนไลน์ก็มี และพี่สมปองเนี่ยปักหมุดเอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะย้ำนะ บอกผมไม่ได้ร่วมรายการแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรายการเหมือนเดิมนะครับ คนก็มาถามไถ่ถึงสาเหตุกันเยอะแยะไปหมดว่ามันยังไงกันนะ
สวัสดีครับ ผมสมปอง นครสงฆ์ครับ วันนี้ผมจะมาชี้แจงแถลงให้ทุกท่านได้ทราบว่านะครับ ซิทคอมมหาพาสนุกนะครับ รายการถึงไหนถึงกัน และโทรติดทิดตอบ3รายการนี้ ผมไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามทั้ง3รายการนี้เพราะถึงไม่มีผมนะครับก็ยังมอบความสุขความสนุกและข้อคิดให้กับทุกท่านได้ ผมเองก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านเมตตาติดตามผมมาตลอดนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข วันนี้มีเรื่องแถลงชี้แจงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
นี่พี่สมปองอัดคลิปอำลาเมื่อเช้านะฮะคือความจริงในวงการโทรทัศน์เนี่ยถ้าคนที่เขาจะ อำลาบทบาทพิธีกรรายการโทรทัศน์รายการใดรายการหนึ่งเขาก็จะบอกกล่าวกันอย่างนี้แหละ ดูแล้วก็เหมือนน่าจะเป็นเรื่องปกติธรรมดา
สำหรับใครที่
นี่ฮะ
สายแห้งลองไปซื้อมากินดูนะครับเนี่ย
พี่ติ๋ม
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยแซ่บ
พันธิพาสกุลชัยหรือว่าติ๋มทีวีพู นัดสื่อมวลชนบอกขอแถลงข่าวเลย นี่ฮะแล้วมีทนายความมาด้วยตอนเที่ยง แล้วบอกโอ้โหเบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆนานาบอกขอตัดขาดกับทิดสมปองเลยนะ แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยอยู่ดีๆมาเลิก3รายการแล้วก็ขนข้าวของออกจากบ้านพี่ติ๋มเนี่ย มันยังไงกัน ขนของไปหมดเลย
ถึงจะอยู่เมืองนอกแต่ก็กินแบบ
ศึกมาเนี่ยนะก็ชวนมาทำรายการโทรทัศน์ด้วุย
ไม่ฟ่มเฟือยครับกินที่แบบง่ายๆ
รายการทางออนไลน์ด้วย
เพราะเราจะได้มี
นะ
เงินเก็บมีอะไรเยอะครับไม่ใช่ว่ามีอะไรรับเยอะ เรากินฟุ่มเฟือย
ที่บ้านโน
มันก็ไม่มีครับ
ต่างๆทำห้องให้อัดรายการ
เราก็ต้องประหยัดกินประหยัดใช้อย่างนี้แหละครับ
บอกแต่ห้องนอนเนี่ยจะมีตู้แช่ไวน์ก็จัดหาให้
ไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วเราจะฟุ้งเฟ้อกิน
ว่า
อาหารที่มันแบบนานๆกินไม่เป็นไรครับแต่ว่ากินบ่อยๆมันก็
ปองนะแต่ เราก็เห็นใจเขา
ทำให้เราแบบ
เหมือนเห็นลูกนกหลงทาง
เป็นการฟุ่มเฟือยครับ
กลับมาอยู่
เรามาหาเงินเมืองนอกเราก็ต้องประหยัดกินประหยัดใช้ครับ
ให้ ล้าน
นานๆทีเราก็ไปกินกับหมู่พวกทีนึง
ใส่
อย่างเงี้ยครับ
หมดไปอีก 80,000 กว่าบาท
เราก็จะมีเงินเก็บไว้ครับ
งานอะไรติดต่อให้หมด พี่ติ๋มบอกว่าด้วยความ
ใครจะว่าผมกินแบบ
คนสายบุญ
ประหยัด
รู้จักตั้งแต่ตอน
อะไรก็แล้วแต่ความคิดของเขานะแต่ว่าผมก็
เนี่ยก็เลยช่วยเหลือกันมา
กินอยู่แบบ
ยกบ้านให้
อย่างเงี้ยครับ
ทำออฟฟิศใหม่ให้ด้วย ทิดสมปองเองพอมาอยู่
มีอะไรก็กินในห้อง
ด้วยกันเนี่ยนะฮะที่บ้านที่เขามาอาศัยอยู่ตรงนี้นะที่ให้มาอยู่นะฮะแล้วก็มา
เพราะว่าอะไรล่ะ
รายการด้วยเนี่ย
เราจะได้มีเงินเก็บ
บอกว่าเหมือนกับว่าเขามีความฝันเยอะมีความ
แล้วก็เราจะได้กลับบ้านไวๆครับ
ถึงขั้นเคยบอกว่าอยากรวย100 ล้านใน3 เดือนอะไรประมาณนี้ พี่ติ๋มก็บอ บอกว่าโอ้โห คือ ตัวเขาเนี่ยบอกกับพี่ติ๋มว่าเขามีปัญหา
ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรยังไงก็
10,900,000
คอมเมนต์มาได้ครับ
นี่เพราะว่าไปซื้อที่
ถามมาได้ครับ
100 ไร่
ถ้าผมตอบได้ผมจะตอบให้ได้ครับ
ครอบครัว
ถ้าสิ่งไหนผมตอบไม่ได้ผมก็
ค่าใช้จ่ายเดือนละแสนกว่าบาท
ไม่รู้ครับ
แต่ไอ้ขวัญบอกว่า
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโคโรนานี่เยอะครับในเกาหลี
3 เดือนเนี่ย
20,000 กว่าคนครับเพราะมันเป็นช่วงหน้าหนาว
แตกหักเรื่องเงินด้วย
ไม่ต้องคิดที่จะมาแล้วครับ
สมปองเขา
มายากครับ
ก็อยากจะได้เงินเยอะๆเร็วๆ
หาคิดทำอะไรอยู่บ้านดีกว่าครับ
โอ้โหถ้าอยากได้เงินเร็ว
ขนาดผมอยู่นี่ผมก็ยังคิดที่อยากกลับบ้านแต่ผมกลับไม่ได้ครับผมก็ต้องฝืนอยู่ครับ
นี่สมัย
เพื่อเงินนี่ครับแล้วก็เพื่อครอบครัวครับ
เจออะไรกันอยู่เนี่ยนะครับ
ผมก็เลยต้องจำใจอยู่ครับ
รู้ยังไง ทิศสมปองไป
เหนื่อยไหมเหนื่อยมากครับงานในเกาหลีครับ
มาลาด้วยเก็บของไปหมด
ต้องศึกษาดูดีๆครับ
ให้อาศัยอยู่
ก่อนที่จะมาเมืองนอกครับ
อย่างเดียว คือรูปของพี่ติ๋ม นี่นะฮะ ทีเนี้ยไอ้สัญญาเนี่ย เหลือรูปอยู่รูปเดียวในห้อง ทิ้งเอาไว้ที่เหลือเก็บไปหมด ตู้แช่ไวน์ยังอยู่พี่ติ๋มบอกเขาอยากมีตู้แช่ไวน์เอาอุตส่าห์ไปหามาให้ ไม่รู้ยังไงนะเดี๋ยวต้องถามคุณแจ๊กกะรีนเพิ่มเติม เอ๊ะทำไมมีรูปพี่ติ๋มมาทิ้งเหลืออยู่รูปเดียวกรอบรูปเดียวอะไร ท่านผู้ชมฮะทีนี้ในส่วนของพี่ติ๋มในส่วนตัวบอกอโหสิให้ไม่ต้องมาเจออะไรก็ว่ากันไปแต่ในแง่ของสัญญาที่งานที่ค้างกันอยู่หนี้สินอะไรที่มีอยู่สามก็เนี่ย มาฝ่ายกฎหมายจัดการต่อนะ ทิศสมปองไลฟ์ต่อทันทีเลยนะฮะ อันนี้เป็นล่าสุดช่วงบ่ายๆแล้วนะ ไม่ใช่เมื่อเช้า ทิศสมปองเนี่ยตั้งหัวข้อการไลฟ์บอกว่าทิศกับแฟนแถลงข่าวเล่าความจริง โดยบอกว่าได้ฟังพี่สาวก็คงหมายถึงพี่ติ๋ม แถลงเนี่ยนะพี่สาวแถลงขอชี้แจงทีละประเด็นตรงนี้หนึ่ง เรื่องเข้าไปอยู่ที่บ้านเริ่มต้นด้วยคุณติ๋มเป็นคนชวนเข้าไปอยู่เองไม่ได้ขอเข้าไปอยู่ เรื่องเข้าไปอยู่เพราะว่าบ้านกำลังจะรีโนเวทอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเลย และตัวเขาไม่มีวาสนาได้อยู่บ้านหลังนี้แค่1 เดือนเท่านั้น สอง ประเด็นเรื่องเสื้อผ้าที่บอกว่าซื้อให้80,000 กว่าบาทแบรนด์เนมอะไรเนี่ยส่วนตัวเขาเนี่ยพอซื้อมา
ลองไปซื้อกินมาดูนะครับ แซ่บมาก
อะไรมาให้ก็เอา
ยี่ห้อนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
อยู่แล้ว
พอดี
แพง เพราะสมปองบอกว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรถูกอะไรแพง สามประเด็นเรื่องเชิญพยานจากมวย ขอย้ำว่าตัวผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
และขอย้ำว่า
ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับช่องแฟนเพจกินอยู่แดนกิมจิครับ
แล้วก็ย้ำว่า
โอ๋เนย channel ครับแล้วก็ YouTube ขวัญชัย channel ครับ
เรื่องของเพื่อน คุณติ๋มบอกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ด้วยตัวเองในเรื่องนี้ ห้า